เขาเป็นไทรก็มันแสงนยอย้อหอิอมใจห่าเพราะนั้นปีเลือ,อยู่จอมนอ่เยันเบกิกปีขันตัวเร็วปีมากมีออกปีเดียสังก็ไรพอเมนเลงน้องมาเศร้าปีปลายอําใจให้มาครบเขา่าต่อหน้าก้นน้ำพักน้องซึ่งไหน ปตั้นบอกไมาแล้วล่ะเออมันได้กรก,กรมพอน้ำอ๋อไม่ก็ไม่หน,นนะักเลยนะกลับน้ำก่อนนะว่าเอาซื้อไว้ ยิ่งเป็นสังอืมเป็นสังขาเออปียังไปได้กินข้าวมาต่องใจหรอน้องเด็กกว่าเฮ็ดมาปัน่นเออเออน้องปีมีจักหลอดทบุบดังนอ้องเออเป็นลองอยากกินปี่ไปกกว่านะหาขอาาน้ำกินห้างก้วยนะ นั่นมาละรดการนำหาออกปีน้องไปสเ,เปนเนเหมือนไงอ่ะมันน้อมโคมาตัวมาตัวอ๋อเออะไรกันอะไรกันบม้ยิ่งมาอะไรเป็นหายนะเขาเป็นไพร ก็มันจังนงอยู่อำใจหัาใจเพี่นอนใครนอนย้อนน้อนเฮ็ดทสังล่ะย้อนสังล่ะพี่พี่เดจังไหนพี่ในใจน้ำเตี้ยวรักก้องบนเลยไหนเออมาคัดหลาพี่จังไหนเพราะนั้นพี่เร็กอยู่จอมน่องเงอนเบอร์พี่ขันตัวเร็กพี่มากมี่เออพี่เดทสังก็ไรพี่พี่อย่าพีกว่านะพี่เดทสังก็ไรพี่อย่าพีกว่าเป็ดน้องไป ุทธิเฮ็ดจังได๋นั่น <jus> น <ane> ้องห้ามลายมามาอีกนาอําเภอห้องไห้ยาวอําได้ยินห้าป้อมเมนเลี้ยงน้องมาซาวปีปายอําใจให้มาคบเขาต่อนาก็อนนําพักน้องซึ่งไหนในมันภาวะน้องน้องที่ฮักไผก็เหย้าปิ่มโลมาสุกยุ่งน้องไปฮักไผก็ลายเปี่ยมบ่าสางก้อยกาอย่าเป็นละกูรับตาฮักคนซึ่งไหนใครหมอฮักตัวเจ้าเก่าพ่องจ่องปองไส ขคาปี